ต้องข่อยก่อนนะเนาะข่อยเป็นเจ้าของที่บ่ได้
แม่ก่อน
เอาก่อนโน้ต
ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่
กล้วยน้ำว้าเนาะพ่อเนาะ
มาเป็น
กล้วยน้ำว้าผมว่าดีที่สุดก็คือกล้วย
นางประคองแววโคกสูงค่ะตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองชัยภูมิบ้านโนนสมบูรณ์เด้อค่ะ เห็นในทีวีแต่ว่าอยากทำบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังได พอดีมีพัฒนากรมาชวนก็เลยเข้าร่วมโครงการขนาด3 ไร่ค่ะ อันดับแรกปลูกต้นไม้ก่อนต้นไม้ป่า3 อย่าง
ประโยชน์4อย่าง
ประโยชน์4 อย่าง ปลูกสักปลูกกล้วยปลูกผลไม้ปลูกผัก ตำเตี้ยเลี่ยดินปลูกทุกอย่าง
ทดลองที่ว่ามีโคกหนองนาอยู่แปลงหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมนะ ก็อยากทำแบบเขาแต่มันยังกันไม่ได้
เดินมาอย่างนี้เนี่ยเต็ม
ไม่เอาหัวอาหารมาลองหว่านให้ท่านนายเพิ่ม
มันก็จะมา
เดี๋ยวมันก็มาหน่อยแหละ
เช้านี้ให้ยังเนาะสายเนี่ยเดี๋ยวนี่มาแล้วเริ่มมาแล้ว
ยังครับ หิวเลยนะมันยังไม่ได้ขุนเลยเนี่ย
เอ๊ะมันไข่ตอนสายไหมแม่
ครับ
เที่ยงเปิดได้เลย
เนาะ
มันชอบกินครับชอบกิน
นี่หนึ่งฟองแล้วเช้านี้
นายอำเภอเก็บมาหน่อยเดี๋ยว
ต้องเอาแหนแดงมาจากที่ไหนอะครับ เอา
ถ้ามันเต็มแล้วมันทับกัน
ให้มันกอดกันก่อนเพราะว่าอย่างเงี้ยให้มันกระจายก่อนแม่บอกว่าอย่างนี้เป็นเทคนิคนะผมว่าอันนี้เขาเรียกภูมิปัญญา
ตาย สวัสดีครับ
ชาวบ้าน
ก็ผม นายเพิ่มศักดิ์แววโคกสูงก็ทำนาทำไร่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ต่อมาก็ น้ำมันท่วมบ่อยครับ พอถึงหน้าแล้งก็แล้งแล้งแล้งไม่มีน้ำจะรดต้นไม้เลย คิดอย่างใดเนาะจะได้น้ำได้ท่าเพราะน้ำนี่เป็นหัวใจสำคัญในการ
ทำเกษตร
ทำนะครับด้านการเกษตร พัฒนากร
มาแนะนำ
เขามาแนะนำก็ได้ขุด บ่อน้ำ แล้วก็คลองใส่ไก่
ของแท้ไก่
นะครับ ก็ น้ำที่ใช้ทำไปปีนึงแล้วเนี่ย
ขอ
ที่ใช่มันจะพอปีพอดี มันก็เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง
ก็วันนี้นายอำเภอเมืองชัยภูมินะครับพร้อมท่านพนักงานอำเภอก็ได้ลงพื้นที่ ต้นแบบของโครงการโคกหนองนาโมเดล มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็มีการขยายออกไปจากเดิมเนี่ยเราเป็นแปลงแค่3 ไร่ แล้วขณะนี้เราสามารถที่จะต่อยอดเป็น5 ไร่โดยไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากทางราชการเลยนะฮะซึ่งฝ่ายราชการเราถึงแม้จะไม่ได้รับการร้องขอเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆแต่เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของวิชาการ แล้วก็ในส่วนที่ทางราชการในระดับอำเภอระดับจังหวัด ที่จะสนับสนุนได้ก็ยินดีซึ่งเมื่อกี้ทราบจากคุณพ่อว่าครบปีละเดี๋ยวจะทำให้ครบตามวงรอบวงโคจร เนาะวงรอบของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ทราบเมื่อก่อนเข้าโรงพยาบาลเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
บ่อย
แต่เดี๋ยวนี้ท่านสามารถการันตีได้เลยว่าสุขภาพดีขึ้น
เดินอ้อมได้ เดินอ้อมสวนได้
เดินอ้อมสวนได้เดินไป ให้อาหารปลาได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ว่าได้ตอนนี้เนาะ
ไม่ไปแล้ว
ซึ่งผมถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆโดยเฉพาะโครงการนี้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอเมืองก็ได้มาศึกษาดูงานตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายอำเภอที่อยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้ แล้วก็ทางท่านกำนันประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็
ไม่ค่ะ
ให้การสนับสนุนนะครับที่จะ
ครับครับสวัสดีครับ
กระจายความรู้ส่วนนี้ไปออกทุกหมู่บ้านทุกชุมชนในเขตอำเภอเมืองนะครับก็
ครับผมก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองชัยภูมินะครับที่ได้มีโครงการ ดีๆมาให้ก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับที่ได้อนุเคราะห์นะครับก็ทำให้ผมได้มีอยู่มีกิน ชีวิตก็คงจะยั่งยืนนะครับจะทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ รัชกาลที่ 9ท่านพูดไว้นะครับ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ผมก็เอาศาสตร์นี้แหละครับ มาเดินตามรอยพ่อ ครับขอบคุณครับ